บ้านใหม่ดาวิกาประกาศยุติรายการ คลิปเดียวทำคนมองไม่เหมือนเดิม บ้านใหม่ดาวิกาทำคนเดือดร้อนทั้งวงการจนต้องประกาศยุติรายการ มีประเด็นให้ต้องเคลียร์เยอะเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกรณีรายการเพื่อนใหม่ บนช่อง The Worker Channel ที่ใหม่ดาวิกาโฮเน่และสามนางเอกซุปตามากี้ มิว มิ้นออกมาเล่าเรื่องลับหลังกล้องเกี่ยวกับดาราแยงซี จนก่อให้เกิดกระแสในหมู่ชาวไทยถึงความไม่เหมาะสม อีกทั้งยังทำให้นางเอกหลายคนถูกพาดพิงกับประเด็นนี้ไปด้วย ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอกับใหม่ดาวิกาจึงไม่พลาดที่จะเข้าไปสอบถามถึงความรู้สึก หลังเกิดประเด็นดังกล่าว ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงให้เราฟังว่า ก่อนอื่นเลยก็คือใหม่ อยากจะเริ่มพูดตั้งแต่ช่อง The Worker Channel ช่องนี้เป็นช่อง YouTube ของใหม่ เองที่เริ่มหันมาทำ YouTube อย่างจริงจัง และก็มีรายการที่ชื่อว่าเพื่อนใหม่ทำมา3เทปแล้ว และเทปนี้เทปที่3มันก็เป็นเทปที่มีกระแสรวมถึงมีดราม่าเกิดขึ้น ซึ่งวันนี้นะที่ใหม่รู้ว่ามันมีกระแสใหม่ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะรู้ว่าอะไรที่มันผิดมันก็คือผิด เราไม่สามารถทำให้สิ่งที่ผิดกลายเป็นถูกได้ และมันก็คือบทเรียนในชีวิตใหม่ ในการที่เราทำคอนเทนต์ขึ้นมาแล้ว พอมันไม่โอเคเราก็ต้องออกมายอมรับออกมารับผิดชอบว่า เราทำผิด ใหม่อยากจะขอโทษวันนี้เตรียมตัวเตรียมใจมาเลยคืออยากจะขอโทษทุกคนจริงๆ ขอโทษที่สิ่งนี้ มันไปกระทบกระเทือนจิตใจหลายๆ คนขอโทษที่เราทำคอนเทนต์นี้ออกมา โดยที่เราไม่ได้รอบคอบพอ และใหม่ขอประกาศว่าใหม่จะยุติการทำรายการเพื่อนใหม่ไปเลยและใหม่จะหาคอนเทนต์อื่นๆทำแทน ส่วนรายการเพื่อนใหม่ก็คือจบที่ EP เป็น EP สุดท้าย ไม่มีกลับมาอีก และก็จะเอาเหตุการณ์นี้ไปเป็นบทเรียนของชีวิตเพื่อพัฒนาปรับปรุงในอนาคต ใหม่เข้มแข็งขึ้นเยอะมากค่ะ ซึ่งมันก็มีบ้างที่กระทบใจเราแต่อย่างที่บอกใหม่เข้มแข็งขึ้นใหม่ มีคนรอบข้างมากมายที่มาอยู่กับใหม่ และนอกจากวันนี้ใหม่จะออกมาขอโทษแล้วใหม่ ก็อยากจะขอบคุณด้วยคือท่ามกลางเสียงว่าเสียงติดที่ใช้อารมณ์ใหม่เห็นแฟนคลับใหม่ ใหม่เห็นคนที่รักใหม่เห็นคนที่อยู่เคียงข้างใหม่เห็นคนที่เขาติดเพื่อก่ออันนี้ใหม่ อยากขอบคุณพวกเขาจากใจจริงๆค่ะใหม่เห็นนะคะใหม่เห็นทุกๆคนจริงๆขอบคุณมากๆเลย แก๊งมอมาคุยค่ะและใหม่ก็อยากขอโทษเพื่อนๆจริงๆ ที่ต้องมาเดือดร้อนกับคอนเทนต์นี้ใหม่ ขอโทษที่พาเขามาสู่จุดนี้ และเรื่องทั้งหมดนี้ใหม่ อยากให้จบที่ใหม่ ถ้าอยากจะติว่าด่าเตือน ให้มาลงที่ใหม่ได้เลยแต่อย่าแรงมาก ส่วนเคสนี้ใหม่จะจำไว้เป็นบทเรียนจริงๆค่ะ